สวัสดีค่ะแล้วที่นี้ด้วยความใกล้ชิดนะคะ ก็อุ้มกันนะคะ ทีนี้ ก็เกิดรักกันค่ะ รักกันรักต่างวัยค่ะ ทีนี้ก็นะคะห่างกัน ห่างกัน8 ปีนะคะคุณดาวอายุ คุณดาวบัณฑิตอายุ18นะคะ แต่คุณดาว8คุณดาว33หรือเปล่าคะ นะคะ ถ้า จะไม่ผิดนะคะแล้วบวกเลขคูณหารนี่เดี๋ยวก็คิดนะคะ ว่าห่างกัน8 ปีที่นี้บัณฑิตก็ เรียนจบนะคะบัณฑิตเรียนจบนะคะ เรียนจบม.6 โดยที่คุณดาวตรงแต่บัณฑิตเป็นคนเรียนเก่งมากค่ะ แล้วทีนี้ แม่ก็ห้ามค่ะ ดาวเอ้ย ลูกนะอายุเยอะแล้วนะลูกบัณฑิตนะเขายังหนุ่ม แกก็จะแม่ความสุขของดาวนะคะ ดาวรับใช้แม่และครอบครัวมาตั้ง33 ปีแล้วนะแม่ ความสุขของดาวแค่นี้แม่ให้ไม่ได้เหรอบัณฑิตนะเขาเป็นคนดีนะแม่เขารักดาว เขาจะอยู่กับดาวตลอดไปเราสัญญากันแล้ว แม่ก็ด้วยความรักลูกสาวนะคะ พ่อก็เสียชีวิตแล้วค่ะ ก็เลยมีแต่บัณฑิตนี่แหละค่ะ ที่คอยรับใช้แล้วก็มีลุงกับป้าอีกนะคะ ที่อยู่ด้วย ทีนี้ต่อมาแม่แกก็เสียค่ะ แล้วที่พี่น้องแกก็มาค่ะ โอ้โห ทีนี้ทะเลาะกันใหญ่เลยค่ะ ทะเลาะกันว่าพี่สาวนะคะ ว่าบัณฑิตจะมาหลอกพี่สาวเลือก ขอโทษนะคะเรียกไอ้แมงดา บัณฑิตไอ้แมงดาแกมึงจะมาต้มพี่สาวกูเหรอ มึงออกไปจากชีวิตพี่สาวกูเลย ส่วนแต่คุณดาวไม่ค่ะ คุณดาวบอกว่าแกไม่มีสิทธิ์มาไล่บัณฑิตนะ พวกแกเคยรับใช้ฉันเท่าบัณฑิตหรือเปล่า ฉันนะมีแต่บัณฑิต พวกแกดีแต่มาเอาเงิน แล้วแกก็มาเอาเงินเนี่ย แม่ตายแกคงมาแบ่งสมบัติกับฉันละสิ แกไม่มีสิทธิ์ไล่บัณฑิตนะ บัณฑิตเป็นผัวฉัน ฉันตัดสินใจพี่ดาว พี่ดาวคิดดูให้ดีนะ พี่ดาวอายุเยอะแล้วนะ แล้วพี่ดาวก็เดินไม่ได้ ใครจะอยู่กับพี่ดาวก็บัณฑิตไง บัณฑิตอยู่กับฉันมากี่ปีแล้ว อยู่มาเป็น10 ปีแล้ว แล้วพวกแกล่ะ พวกแกอยู่กับฉันไหมลูกแกน่ะ ให้มาอยู่กับฉันไหมไม่มีเลย นี่จะให้ฉันจ้างคนใช้ จ้างคนใช้ด้วยเงินฉันเอง พวกแกไม่ต้องมาพูดหรอก ฉันเงินฉันทั้งนั้นส่งพวกแกน่ะ ที่พวกแกได้เป็นใหญ่เป็นโตเนี่ย ทีนี้พี่น้องก็ทะเลาะกันค่ะ ดาวก็เลยแบ่งมรดกนะคะ ให้น้องทุกคนกัน แล้วก็เหลือของตัวเองไว้เยอะนะคะ นะคะ เพราะว่าแกเป็นคนเสียสละค่ะ แกไม่เรียนหนังสือ แล้วแกก็นะคะ น้องก็ไม่อยากเถียงค่ะ แล้วแต่พี่ดาวนะ ถ้าเสียใจก็อย่ามาโทษอะไรผมนะ จริงค่ะ พี่ดาวอย่ามาโทษหนูนะ เพราะพี่ดาวเรียกทางของพี่ดาวเอง พวกแกไปเถอะ ฉันอยู่กับฉันมาได้ตั้ง10 ปีโดยที่ไม่มีพวกแก แล้วทำไมฉันจะอยู่ต่อไปไม่ได้ ไปเลย มันเป็นการตัดสินใจนะคะ สำหรับคนพิการนะคะ มันต้องมีญาตินะคะ อย่าไปโกรธกับญาตินะคะ ต้องมีญาติดูแลนะคะ ทีนี้ พี่น้องก็ไปนะคะเพราะเขาเรียนจบสูงแล้วก็ได้เงินไปด้วยนะคะ ได้เงินได้มรดกเป็นของเขาไปแล้วก็เหลือแต่บ้านนะคะแล้วก็ที่ดินแล้วก็เงินนะคะ ดาวเธอก็มีความสุขมาก happy มากนะคะ แต่นะคะมนุษย์เรานะคะมันก็สุขอยู่ได้ไม่นานนะคะบัณฑิตนะไปสอบนะคะ ไปสอบติดแพทย์ โอ้โหทีนี้ดาวรู้ค่ะโกรธเป็นฟืนเป็นไฟเลยค่ะโอ้โหทะเลาะกันค่ะบัณฑิตก็ขอพี่ดาวผมติดแพทย์ก็จริงแต่ผมน่ะจะไม่เอาเงินพี่ไปเรียนผมได้ทุน ผมก็จะเอาพี่ไปด้วยไปกรุงเทพไม่ฉันไม่ไป เพราะดาวเธอรู้นะคะถ้าไปอยู่ที่กรุงเทพเธอจะไม่มีค่าอะไรเธอจะใช้ชีวิตไปวันๆแล้วก็ใช้เงินเก่าตอนนั้นเธอเป็นคนขี้เหนียวค่ะเก็บเก่งจนเธอรวยฐานะเป็นเศรษฐีนีใน ตำบลเลยก็ว่าได้นะคะแล้วทีนี้ ก็ทะเลาะกับบัณฑิตเธอไม่เป็นเด็กไปเรียนเธอบอกว่าบัณฑิตเธอไม่ต้องเรียนหรอกเธออยู่กับพี่ตลอดชีวิตจนเธอตายจนเรามีลูกกี่คนเราก็เลี้ยงได้เธอจะดิ้นรนทำไมแต่สำหรับบัณฑิตแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นค่ะเพราะบัณฑิตมีปมในใจค่ะแม่บัณฑิตที่เสียชีวิตนะคะ ไปรักษาที่คลินิกนะคะหมอบอกว่าคลินิกปิดนะคะพอไปนะคะไม่ทันไปถึงโรงพยาบาลไม่ทันเวลาแล้วนะคะถ้าหมอรับนะคะแม่บัณฑิตก็ไม่เสียใจบัณฑิตเลยตั้งปณิธานว่าจะเรียนแพทย์นะคะเพื่อช่วยเหลือคนนะคะ เจตนาของผู้ชายนะคะผู้ชายเมื่อมีอุดมการณ์แล้วก็ต้องทำตามทีนี้มันก็ขัดกันค่ะดาวเธอก็มีอุดมการณ์นะคะทีนี้ก็ทะเลาะกัน ทีนี้ก็หลุดคำออกมานะทีนี้ทะเลาะกันไปนะคะด้วยความที่ว่าความโกรธดาวก็เลยด่า ไอ้แมงดามึงโตแล้วนี่มึงรีดไถกูไปเยอะแล้วนี่เงินกูก็ให้มึงเยอะแล้วมึงจะไปจากกูมึงก็ไปเลยไอ้แมงดา มึงหลอกลวงกูไอ้สารเลวไอ้ชาติชั่วโอ้โหทะเลาะกันบัณฑิตก็ เสียใจมากเมื่อได้ยินคนรักด่าคำนี้นะคะดูถูกดูแคลนบัณฑิตก็น้ำตาคลอก็บอกว่าครับพี่ดาว ดูแลตัวเองด้วยนะครับ บัณฑิตก็ไปนะคะที่ดาวเธอก็นั่งนะคะนั่งคิดจน นะคะ4 ทุ่มนะคะ เธอก็คิดว่าต้องไปพูดกับบัณฑิตให้รู้เรื่อง นะคะเธอก็ค่อยๆลงมาไม่ให้ พ่อบ้านกับแม่บ้านรู้นะคะเธอก็มาขับซาเล้งค่อยๆนะคะ ค่อยๆออกไปนะคะพ่อบ้านกับแม่บ้านก็หลับแล้วนี่ค่ะก็ได้ยินเสียงแต่ก็ไม่รู้หรอกค่ะเพราะคุณดาวเธอก็จะไปกับบัณฑิตอยู่เรื่อยค่ะทีนี้ เธอไม่รู้หรอกค่ะ การที่ออกจากบ้านนะคะเหมือนตะหมันน้อยออกจากป่านะคะ การที่เราเป็นคนพิการนะคะขับซาเล้งไป ทีนี้เธอไม่รู้หรอกค่ะว่าบัณฑิตไปกรุงเทพแล้วเธอ ไปหาบัณฑิตที่ กระท่อมปลายนาประจำนะคะก็เป็นปลายนาของเธอเองอะเป็นกระท่อมแต่เป็นที่อยู่ส่วนตัวของบัณฑิตนะคะที่ดาวก็จะมาอยู่ด้วยประจำเธอเลยไม่กลัวค่ะเธอคิดว่าไม่มีใครทำอะไรเธอแต่ผิดคาดค่ะ เธอถูก ทำร้ายค่ะ ถูกปล้นค่ะแล้วก็ถูก นะคะข่มขืนนะคะแล้วศพที่วางอยู่ก็ถูกหมากัดนะคะศพเธอเวอะมากเลยค่ะ ทีนี้ ก็นะคะ ทุกคนนะคะเศร้าใจมากนะคะ กับการที่เธอเป็นอย่างนี้นะคะ เธอถูกหมาจรจัดแล้วก็ถูกข่มขืนนะคะ ทองที่อยู่ในตัวเธอก็ถูกเอาไปหมดค่ะ เธอคิดว่าบัณฑิตอยู่ที่นั่น แต่บัณฑิตไปกรุงเทพแล้วค่ะ ทีนี้ มันก็เกิดนะคะ ต่อมาก็ได้ยินเสียงผู้หญิงสะอื้นร้องไห้ค่ะ ร้องไห้บ้างหัวเราะบ้าง บางครั้งก็เห็นเธอถือบาตรถือของใส่บาตรอยู่หน้าบ้านนะคะ ทีนี้ลุงกับป้าที่อยู่บ้านก็อยู่ไม่ได้เลยค่ะ บ้านหลังนั้นพี่น้องก็ไม่เอาเลยค่ะ ทิ้งเลยค่ะคฤหาสน์หลังนั้น ทีนี้คนก็จะเห็นนะคะ เห็นเธออยู่กับแม่ของเธอแม่เธอผมหงอกนะคะ สีขาวโพลนนะคะ วันไหนจันทร์สว่างก็จะเห็นผู้หญิงผมหงอกนะคะ กับหญิงสาวนะคะ มานั่งอยู่ที่ เขาเรียกอะไรนะคะ ที่กว้างๆนะคะ ลานที่อยู่บนบ้านนะคะ ที่เป็นเหมือน เขาเรียกอะไรนะคะ ที่เป็นกว้างๆนะคะ เรียกไม่ถูกค่ะเพราะไม่เคยมีคฤหาสน์นะคะ คนก็ไม่กล้ามองไปนะคะ แล้วก็เธอเสียงเธอสะอื้นค่ะ เธอร้องไห้ เธอรอบัณฑิตค่ะ รอบัณฑิตเธอรอนะคะ รอแล้วรอเล่า แต่บัณฑิตนะคะนายแพทย์บัณฑิต ที่รู้นะคะ คนไปเมืองนอกว่าบัณฑิตไม่เคยกลับมาเมืองไทยเลยค่ะ แต่ดาวก็ยังรออยู่นะคะ ที่คฤหาสน์ชมดาวค่ะ แม้เธอจะเสียชีวิตไปแล้วนะคะ ความรักค่ะเหี้ยมโหดนะคะ หวานหอมแต่ชนทุกชั้น เศร้านะคะ ก็ขอให้ดวงวิญญาณเธอไปสู่สุคตินะคะ ส่วนทุกวันนี้คฤหาสน์นั้นผุพังไปเยอะแล้วล่ะค่ะ แล้วก็จะมีแต่ดอกไม้นะคะคฤหาสน์เมื่อก่อนนะคะ ใครไปก็ชื่นใจมากเลยค่ะ มีดอกไม้หอมๆนะคะ สีหอมๆนะคะ แล้วก็มีลั่นทมนะคะลีลาวดีนั่นแหละค่ะนะคะ ยิ่งไปเห็นดอกลั่นทมนะคะลีลาวดียิ่งนะคะเศร้านะคะกลางวันคนจะกล้าผ่านไปแต่กลางคืนไม่กล้าหรอกค่ะ เพราะเธอยังรอบัณฑิตอยู่นะคะ แต่บัณฑิตไม่เคยมาเลยค่ะ ก็ นะคะ ขอให้ดวงวิญญาณเธอไปสุคตินะคะโชคดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ